ฉันจะเล่าเรื่องผีที่ทุกคนรู้จักดี นางนากพระโขนง รอคอย รอคอยสามีที่ไปรบ แต่กลับต้องมาตายทั้งกลมอย่างทรมาน แต่ด้วยรักที่มากเกินไป วิญญาณของนางจึงไม่ไปไหน ใครที่พยายามบอกความจริงกับนายมาก ต้องเจอดี นาก นากตายแล้ว ลูกแกก็ตายแล้ว เสียงตะโกนก้อง อย่ามายุ่งกับผัวของฉัน มันยังไม่กลับมา เสียงหวานเย็นยะเยือกดังตอบ พร้อมร่างที่สูงขึ้น สูงขึ้น นายมากกลับมา ความสุขอยู่ได้ไม่นาน จนเพื่อนบ้านทนไม่ไหว มาก เมียแกตายแล้ว มากไม่เชื่อ จนกระทั่งเห็นนากเอื้อมมือเก็บมะนาวที่พื้น ทั้งที่ยืนอยู่บนเรือน ความรักที่กลายเป็นความหลอน นางนาค ตำนานรักอมตะหลังความตาย ที่ยังคงน่าสะพรึงกลัวจนถึงทุกวันนี้